นิทานไทย
เจ้าหญิงน้อย
แต่ว่าพ่อคะ เราเพิ่งกลับมาถึงลอนดอนนะ
ลูกพ่อจะให้พ่ออยู่กับลูกเหรอในเมื่อดินแดนแม่ต้องการเรา
เมื่อหน้าที่เรียกหาเราต้องเดินหน้าเดินทัพ
เจ้าหญิงน้อยของพ่อเรามาถึงแล้ว
อ๋อ กัปตันคูวิส คุณมาสาย เราอะมาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะ นั่นอะไรน่ะ
โอ้ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะต้องสัมภาษณ์ผมคิดว่ามาเพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมเท่านั้นนี่ แต่ว่าขอร้องละสัมภาษณ์เธอหน่อยนะ
นั่นใจดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องสัมภาษณ์หรอกค่ะแบบนั้นเนี่ย ฉันจะให้เธอได้อยู่อย่างสบายเลยแหละค่ะ ไหนล่ะ มาดื่มชากับเราหน่อยไหมคะ นี่คือห้องของเธอนะ ชอบไหมล่ะ
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะคุณมิชลิน
มารยาทดีมากเลยนะ ฉันจะให้เธออยู่ตามสบายจ้ะ
นี่สินะลูกรักแต่ว่าพ่อไม่รู้สึกว่าพ่อจะกล้าหาญขนาดนั้นงั้นแสดงความเป็นทหารให้พ่อดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะพ่อ รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
ใช่แล้วขอบคุณนะรอพ่อที่หน้าต่างนะ กัปตันทิ้งลูกสาวเอาไว้เพื่อไปทำสงคราม
คุณโรสจะช่วยเธอเองนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณโรส
สวัสดีจ้ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ มีอะไรที่จะให้ฉันช่วยได้ไหมคะ
กล้าได้ยังไงเดินเข้ามาโดยไม่เคาะประตู
เอ่อหนูขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ประตูมันเปิดอยู่นี่ เธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันว่าอย่าไปยุ่งกับคนใช้จะดีกว่านะจ๊ะ
เบกกี้ เธอชอบของเล่นของฉันไหมโอ้พวกมันก็น่ารักดีนะคะคุณ งั้นมาเล่นตามสบายนะ เราเล่นด้วยกันได้เลยล่ะ
โอ้ ไปกินอาหารเช้ากันนะจ๊ะ
ฉันอยากจะให้ทุกคนเขียนบทความเรื่องฝันที่ฉันฝันถึงที่สุดมาดูกันว่าจะเก่งแค่ไหน ห้านาทีนะ
โอ้ดูที่ฉันทำสิ ไม่ใช่เธอหรอก ลาวีน่าต่างหากบอกเขาเลย ขอโทษทีนะคะที่หนูไม่ระวัง แต่หนูพูดเรื่องความทางปากได้นะคะ
โอเค ได้เลย
พ่อหนูบอกว่าฝันจะไม่มาหาเราตอนเรานอนค่ะแต่ฝันจริงๆน่ะคือฝันที่เราฝันถึงตอนเราตื่นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ใจเราอยากจะให้เราเป็นและใจฉันเหรอใจฉันหวังว่าจะให้ฉันมีรอยยิ้มไม่มีสิ้นสุดเต็มถุงแล้วก็เสียงหัวเราะที่ฉันจะให้ใครก็ได้ทั่วโลกเลยล่ะ ที่ต้องการมันนะนะ ฉันฝันว่าฉันจะส่งรอยยิ้มในตอนนี้ไปให้พ่อของฉันที่อยู่ห่างไกลออกไป
สวยงามมากซาร่า ลาวิเนีย เรียนรู้จากซาร่าบ้างนะ
เพื่อนกันไหม ฮะไม่เอาเนี่ย
นี่ได้เวลาไปเรียนขี่ม้าแล้วจ้ะ สวัสดีศาสตราจารย์จอช
สวัสดี
มีอะไรเหรอคะ
เดซี่ ดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
โอ้มีอะไรให้หนูช่วยบ้างไหมคะ
งั้นก็ลองมาลูบหัวเธอด้วยความรักแบบนี้ดูไหม อาจจะช่วยได้นะ เราต้องการหมอกับผ้าห่ม
โอ้ไปตามหมอมาเลยค่ะหนูจะเอาผ้าห่มมาให้
ซาร่าเอาผ้าห่มผืนโปรดมาห่มให้เดซี่ และอยู่ในคอกทั้งคืน กล่อมม้าที่ป่วยและน่าสงสาร นั่นไง เธอไม่เป็นไรแล้วล่ะ
จริงเหรอคะ
เพราะว่าเธอเลยนะหนูน้อย
ได้ยังไงอะ
เราลืมที่จะคิดไปว่าสัตว์ต้องการความรัก เก่งมากนะหมอ
เก่งมากๆเลยค่ะคุณหมอ
เธอใช้เวลาทั้งคืนในคอกม้าเหรอ ทำไมถึงไม่มีศักดิ์ศรีอะไรแบบนี้
แต่ว่า
เลิกเถียงได้แล้ว พ่อเธอส่งจดหมายมาให้เธอและฉันบอกให้ฉันจัดการงานวันเกิดให้เธอ พ่อเธอจะส่งเงินมาทันทีที่เขาไปถึงมาเฟคิง
อ๋อจดหมายพ่อหนู
เลิกตะโกนเหมือนเด็กชั้นต่ำได้แล้ว พาเธอเข้าไปสิ ได้เลยค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดจ้ะ
ฉันมีอะไรให้ทุกคนด้วย เบกกี้ นี่ของเธอนะ เออคุณ นี่คือครั้งแรกที่คนให้ของขวัญกับฉันเลยล่ะ ขอบคุณมากเลย ฉันเก็บสิ่งนี้ให้คุณ อืมอ่าเบกกี้ มันสวยมากเลย โอ้ตุ๊กตานี่ ตุ๊กตาของเธอเองไง เธอจะให้ฉันเล่นด้วยได้ไหม โอ้แน่นอนแน่นอน
ผมเกรงว่ากัปตันหายตัวไป เขาไปช่วยกองทัพด้วยตัวคนเดียว
แต่ว่าเขายังไม่จ่ายเงินให้กับลูกสาวเลย
คุณมิชลิน
เออขอโทษทีโอ้คือฉันก็แค่ตกใจค่ะขอบคุณนะคะ คุณโรส ไปบอกซาร่าหน่อยนะ ไม่ใช่วันนี้ค่ะ วันนี้วันเกิดเธอนะคะ ฉันไม่มีเวลาเอาใจเด็กลูกแง่หรอกนะ ถ้าเธอไม่บอกฉันจะบอกเอง ซาร่า พ่อของเธอไปบุกแนวทัพของศัตรู
โอ้ พ่อหนูกล้าหาญมาก เขาน่าจะเอาชนะทุกคนได้ หนูรู้ค่ะ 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 หนูรู้ค่ะ
ฉันก็เชื่อแบบนั้น ได้บอกเธอหรือยัง บอกแล้วค่ะ ซาร่า เธออยู่ห้องนี้ไม่ได้อีกแล้วล่ะเราใช้เงินมากในวันเกิดของเธอ เธอเป็นหนี้เราแล้วล่ะ ดังนั้นเราจะต้องเอาของของเธอมาเพื่อจะใช้หนี้ คุณมิชลิน แค่ฉันไม่ไล่เธอออกไปนอนข้างถนนก็ดีแล้ว คุณโรสพักงานสองสามวันเลยนะซาร่ามันนี่เลย เธอจะต้องอยู่นี่จากตอนนี้ ช่วยงานครัว ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วล่ะนะ
ดังนั้นซาร่าจึงทำงานหนัก
สวัสดีค่ะคุณคุก
เธอมีงานให้ทำเยอะ เธอนี่ซุ่มซ่ามจังเลยห้ามกินข้าวเที่ยงนะวันนี้
เธอเอาอาหารเที่ยงฉันไปได้ ไม่ก้มหัวย่อเข่าเลยยะ โอ้สวัสดีค่ะคุณหนู เธอทำน้ำผลไม้หก ฉันต้องไปบ่นกับกุ๊กแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น ให้ฉันทำให้เธอได้บ่นก็แล้วกัน คุณ คุณไม่เป็นไรนะ โอ้ฉันโอเค ฉันเอาสิ่งนี้มาให้ งั้นเรามาเล่นปาร์ตี้น้ำชากัน และมีเค้กกับพุดดิ้ง น้ำเลมอน และขนมปังม้วนโร
ซาร่า
คุณโรส กลับมาแล้วเหรอคะ
เธอโดนบังคับให้อยู่ที่นี่เหรอ
อ๋อนี่คือวังของหนู หนูคือเจ้าหญิงของที่นี่ นี่คือบัลลังก์ของหนู และนี่คือที่ที่หนูสนุกมากในการมโนว่า นี่คือเตียงนิ่มนุ่มอุ่นสวยงาม เต็มไปด้วยตุ๊กตามากมายค่ะ
เธอไม่มีไฟผิงด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะเตาผิงน่ะมโนยากที่สุดเลย แต่ถ้าหนูตั้งใจใส่ใจมโนภาพให้แจ่มชัดที่สุด เพื่อให้เห็นไฟสีเหลืองส้ม หนูไม่รู้เลยว่าหลับไปตอนไหนค่ะ
โอ้ ซาร่า
ยังมีทหารอีกกองที่ถูกพาตัวเข้ามาจากเมฟคิง
โอ้ ท่านคิดว่าพ่อหนูจะอยู่ที่นั่นไหมคะ พ่อของหนูน่ะ เขาไปทำสงครามที่เมฟคิง พาหนูไปได้ไหม หนูรู้ว่าเขาอยู่ที่นั่น ขอละค่ะ
แม่หนูอยู่ไหนล่ะหนูน้อย
ขอโทษด้วยนะคะยายเด็กนี่เนี่ยบ้าไปแล้วล่ะค่ะ ถ้าพ่อเธอไม่เป็นอะไรเขาคงติดต่อเรามาแล้วล่ะ
ถ้าหากว่าเขาบาดเจ็บติดต่อไม่ได้ล่ะ
พ่อได้แล้ว
โอ้ฉันต้องไป ฉันต้องไป
ซาร่า ซาร่า ซาร่า
เราไม่รู้ว่าเขาคือใครนะคะ เขาหมดสติไป
ย้ายเข้าไปที่โรงพยาบาลลอนดอน เราดูแลเขาที่นี่ไม่ไหวหรอก
ได้ค่ะคุณหมอ
เขาจะไปไหนเนี่ย ตำรวจ ตำรวจคะ
ขอโทษทีนะคะ พ่อหนูต้องอยู่ในนั้นแน่ๆ
มาคนเดียวเหรอ ซาร่า ซาร่า
ซาร่า ซาร่า กลับมานี่นะ ซาร่า ซาร่า
คนขับ เดี๋ยวก่อน
กลับบ้านไปเลย
ปล่อยหนูไป ปล่อยหนู เธอคือซาร่าเหรอ ค่ะ มากับฉันเลย
ซาร่า ซาร่า
พ่อคะ โอ้พ่อคะ
ซาร่า เจ้าหญิงน้อยของพ่อ ซาร่า และซาร่าก็ได้กลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่คิดดีๆ ซาร่าไม่เคยยอมให้ตัวเองเศร้าและไร้ความช่วยเหลือ เพราะว่าเธอใช้จิตวิญญาณของมนุษย์ ที่ดึงความกล้า ความมองโลกในแง่ดีออกมาและมีจิตใจที่ดีในเวลาเดียวกัน